วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามีแผนว่าจะไป เบตงนะคะ ซึ่งทางที่เราจะไปวันนี้คือจะเป็นทางด่านประกอบนะคะ ก็เดี๋ยว วันนี้จะต้องผ่านทั้งหมด 4 ด่านนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าการผ่านด่าน 4 ด่านนี้จะเป็นยังไงนะคะลุ้นไปด้วยกัน เย้ นี่ก็เหลืออีกประมาณ 7 กิโลนะคะ ที่จะถึงด่านนะคะ จอดค่ะจอดที่ร่มๆค่ะจอดค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ไปยื่นเอกสารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆอ่ะเราจะต้องมาที่ตึกศุลกากรตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็แต่ว่าเขาไม่มีคนอยู่ก็เลยไปทำที่ทางเข้าออกของรถนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะ standby ทำให้ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะได้เป็นหนังสือเข้าออกแบบนี้นะคะ ซึ่งจะต้องเขาก็จะถามว่า เข้าออกอะไรเขาจะเช็คก่อนว่ารถคันนี้เคยเข้าออกบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็ยื่นเอกสารไปว่าคนขับชื่ออะไรเจ้าของรถเป็นใครอะไรเงี้ยเขาจะได้กรอกไปเพื่อได้ออกไปเข้าออกของยานพาหนะพอเราขากลับมาเนี่ยเราก็ต้องยื่น อันนี้ให้เขาคือแล้วก็ระยะในการ อะไรนะ ระยะของใบเนี่ยเขาให้แค่1 เดือนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา มายื่นช้าอะไรเงี้ยเขาจะปรับแค่1,000 เดียวแต่ถ้าเป็นของรถฝั่งมาเลเขาจะปรับวันละ1,000เลยนะ ก็โอเคล่ะก็คือให้ดีก็ยื่นวันที่ขาออกไปเลยนะคะ โอเค เราไปกันได้แล้ว ค่ะตะกี้นะจะเล่าว่า พอเรามาถึงที่ด่านของฝั่งมาเลใช่ไหมซึ่งก็ห่างกันไม่กี่เมตรจากด่านฝั่งไทยนะก็พอมาถึงใช่ไหมคือด้วยความที่ว่าที่เนี้ยมันแบบคนไม่ค่อยเยอะใช่ไหมไม่ต้องไปจอดรถแบบที่จอดรถอ่ะก็คือมาจอดรถต่อกันได้เลยก็แค่ เอาพาสปอร์ตลงมาแล้วก็ มาสแกนนิ้วอะไรเสร็จก็คือขึ้นรถแล้วก็ผ่านมาต่อผ่านไปได้เลยแต่ก่อนจะผ่านก็จะมีเจ้าหน้าที่ดักเรียกก่อนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูลายเส้นหน่อยอย่างเงี้ย ออกให้ไอ้คนแรกให้ดู ภายในรถเปิดรถให้ดูเปิดทั้งหลังทั้งข้างคือเขาก็จะสอดส่องแล้วเขาก็โอเคชวนคุยนิดหน่อยว่าไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกไปเบตงนะพอเสร็จคนนั้นปุ๊บก็มาอีกคนนึงไหนขอดูลายเส้นหน่อยก็โอเคก็เอาใบขับขี่ให้ดูที่เป็นสมาร์ทการ์ดก็ให้ดูแล้วเขาก็โอเค ขอบคุณแล้วก็บอกว่าไปได้ ก็เลยโอเค
Bass thumping, hearts pumping, we're on the move, feeling the rhythm, Chasing the groove, driving fast, windows down, wind in our hair, no destination, we don't even care. Speakers blasting, music's our guide, living in the moment, no need to hide. From city lights to sandy shores, exploring the world forevermore.
จะบอกว่าสองข้างทางที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นสวนปาล์มซะมากกว่านะคะ นี่เพิ่งมาเจอทุ่งนานะคะ ก็ได้อยู่นะวันนี้ เย่ระยะทางคือขับมาสบายมากแล้วจะบอกให้ คือรถโล่งมากเลยนะ แบบเหมือนถนนแบบไม่ค่อยมีคนมาใช้งานอะไรสักเท่าไหร่นะแบบเหมือนถนนนี้เป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยขับก็ดูวิวไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีความรีบร้อนใดๆ เดี๋ยวเราไปต่อแวะถ่ายรูปแป๊บนึง
Flying high, up in the air, feeling the wind in my hair, chasing dreams without a care, dancing in the sky. Oh yeah, gonna spread my wings and soar, travel places I've not explored, with a heart that's wide, never bored, dancing in the sky. Let's go. In every city, big or small.
ระหว่างทางนะคะ เป็นเขื่อน ซึ่งแบบดูกว้างใหญ่มากนะคะ น่าจะเป็นเขื่อนบางลาไม่แน่ใจ แบบได้ยินแต่เสียง ไม่น่าจะใช่ มันน่าจะเชื่อมกันนะ ความรู้สึก มีตรงนู้นมีบ้านด้วย ไม่รู้เป็นรีสอร์ทอะไรหรือเปล่าเนาะ ฟังเสียงแบบธรรมชาตินะเสียงนกร้องติ๊ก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 เงียบ
Flying high, up in the air, feeling the wind in my hair, chasing dreams without a care, dancing in the sky. Oh yeah, gonna spread my wings and soar, travel places I've not explored, with a heart that's wide, never bored, dancing in the sky. Let's go. In every city, big or small, I'll find my rhythm, hear my call. From Tokyo to Montreal, dancing in the sky. Stand tall, stand tall.
หลังจากที่พวกเราขับกันมาประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ ก็มาถึงด่านขาออกของมาเลเซียแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ค่ะก็จะงงๆนะคะว่า เอ๊ะข้างทางนี้มันคืออะไรนะคะ ก็เขาก็เป็นแบบพวกร้าน ที่พักรถนะคะ เอาไว้มากินข้าวอะไรเงี้ยก่อนจะผ่านด่านนะคะ ก็พอตรงผ่านด่านเข้าไปนะเขาก็จะบอกว่าให้ชิดซ้ายค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คืองงมาก เอ๊ะ ชิดซ้ายนี่คือตรงไหนเอ่ย ก็เลยสังเกตดูว่ารถมันเข้าช่องไหน ก็น่าจะช่องนั้นแหละค่ะทุกคน ก็นี่ค่ะ เราก็จะเห็นว่าชิดซ้ายนี่ของเรานี่ มันไม่น่าจะชิดซ้ายนะ เห็นคันหน้านี่คือแบบมันขวาอ่ะ ก็ต้องขวาค่ะทุกคน เห็นไหมดูรูปก็ขวารถยนต์ก็นั่นแหละค่ะ เราก็ตามเขาไปเลยนะคะ หลังจากที่ปั๊มพาสปอร์ตไปแล้วนะคะ ก็ออกมาโดยอย่างรวดเร็วค่ะทุกคน ก็นี่ค่ะ แล้วก็ขับต่อไปอีก ไม่ กี่กิโลนะคะ ก็ ระหว่างทางเนี่ย ขอบอกว่าช่วงนี้เนี่ย น้ำมันของดิฉันเนี่ยคือแบบ อยู่ขีดเดียวแล้วทุกคน คือแบบว่าเอ้ย กะว่า ตอนแรกอะน้ำมันครึ่งถังนี่คือน่าจะผ่านฉลุยมาถึงเบตงนะคะ แต่พอขับไปขับมาคือมันเวียนแล้วก็หลงทิศด้วยทุกคน คือแบบหลงไปเข้าทางที่คิดว่าลัด แต่ก็คือไม่ลัดอะไปเข้าบ้านหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็คือแค่วิ่งถนนใหญ่ทางขวาเรียบๆขวาไปเรื่อยๆก็คือน่าจะได้แล้ว แต่นั่นแหละทุกคนแบบคือช่วงนี้คือใจไม่ดีมากก็แบบพอได้เห็นแบบป้ายเบตงแล้วแบบมันก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมานะแบบฉันกะว่าฉันจะไปเติมน้ำมันก่อนเลยทุกคนแบบ คือรีบๆรีบๆดูอะไรอย่างเงี้ยว่าไปทางไหน เนี่ยจะบอกว่าแบบ เสี่ยงมากความรู้สึกณตอนนี้คือแบบใจหล่นตะตุ่มเลย
อันนี้เข้าด่านไทย
ใช่แล้วนี่คือเขต
ไทยเบต้ง
เบตงแล วโอ้ยปั๊มน้ำมันฉันจะได้เติมแล้ว
เราเข้าเบตงแล้วทีนี้เราเข้าฝั่งไทยแล้วนะครับอยู่เบตงแล้วทีนี้เข้าเบตงแล้ว
เปิดแอร์เถอะ อ๋อยังก่อนเราต้อง ด่านอีก
ต้องไปปั๊มอีก ด่านเบตง
เออใช่ใช่ใช่ต้องจอดรถแล้วก็
เนี่ยปั๊มไอ้ห้องน้ำ
ไปแบบขาเข้าอ่ะขาเข้าเข้ามาถึงด่านเบตงนะคะ ก็ ไปที่สแตมป์พาสปอร์ตนะคะ ก็คือลงกันไปหมดเลยค่ะ ก็คือถ้าเป็นคนขับรถก็ยื่นหนังสือใบตม2ใช่ไหมวะเป็นขาเข้าอะค่ะ ยื่นให้พนักงานแล้วเขาก็เก็บไปเลย แล้วก็ให้เราสแกนนิ้ว แล้วก็เสร็จนะคะตาม เดี๋ยวก็ออกด่าน เข้าฝั่งไทย
อยากจะไปอยากจะไปกับเธอ Trip Diary by NichyTrip.